มื้อนี้ลูกเต๋าสิพามาเช็คเครดิตบูโรไม่ติดแท็กซิ่งแถมได้คะแนนเครดิตด้วยค่ะ เฮาสิมาเช็คเครดิตบูโรกันง่ายๆค่ะ เช็คได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะบ่ต้องไปธนาคาร สามารถเช็คผ่านแอปธนาคารในโทรศัพท์เราได้เลยค่ะ สำหรับแอปธนาคารที่เขาเปิดให้เราเช็คเครดิตบูโรมีหลายธนาคารค่ะ ธนาชาติ ออมสิน ธนาคารไทยพาณิชย์ก็เช็คได้ค่ะ แต่ธนาคารไทยพาณิชย์ตอนเนี้ยเขาให้เช็คในตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ให้เช็คในแอป ผู้ใดมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถเช็คได้ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ มื้อนี้ สิพามาเช็คผ่านแอปธนาคาร ออมสินหรือ ไมโม่ ที่มันเป็นสีชมพูนะคะ หลายๆคนคงหูจักออมสินเนาะ เช็คง่ายๆมากเลยค่ะ ถ้าบ่มีก็ไปโหลดมาค่ะ นี่ค่ะ ไมโม่ แบบนี้นะคะ เราก็โหลดแอปเข้ามาเลยค่ะ ถ้าเราไม่มี แต่ถ้าใครมีบัญชีเงินฝากของออมสินหรือ ไมโม่ อยู่แล้ว เข้าไปที่บัญชีของเราเลย แล้วเข้าไปที่ตัวเลือกข้างล่าง จะให้เราเช็คข้อมูลเครดิตบูโร เข้ากับเขาไปเช็คกรอกข้อมูลรายละเอียดเลยค่ะ กรอกให้ครบ แล้วก็ มันสิมีสองอย่าง คือเสียร้อยห้าสิบ ได้แค่ผลเครดิตค่ะ เสียสองร้อยได้คะแนนเครดิตนำค่ะ ถ้าเขาอยากหูเครดิตเจ้าของเสียสองร้อยไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ผลภายใน สิบห้า นาที โดยเขาจะส่งเข้าในอีเมลของเรา แล้วก็ส่งรหัสผ่านไปในเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้ อ่า ฟังดีๆนะ ผลเครดิตบูโรจะเข้าไปในอีเมล รหัสผ่านที่จะดูใบบูโรของเราจะอยู่ใน เบอร์โทรศัพท์ เขาจะส่งข้อความไปให้ ฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ เนาะ ข้อมูลเครดิตบูโรของเรา มันเป็นข้อมูลความลับค่ะ บ่สามารถสิเปิดเผยให้คนนอกได้ คนที่สอง คนที่สามบ่ได้เลย เราต้องเบิ่งคนเดียว แต่ถ้าเราแล้วนะคะ มันสิให้ยืนยันตัวตน ผ่านแอปธนาคารที่เรามีอยู่ หรือยืนยัน เอ็น ดี ไอ ดี นะคะ ถ้าเรามีธนาคารอื่นๆที่เรายืนยันตัวตนแล้ว มันสิง่าย แต่ถ้าเราบ่มี เราก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ตามข้อมูลที่เขาบอกไว้ในแอปแอปธนาคารเลย แบบนี้ง่ายแฮงค่ะ หลายๆคนที่เช็คมาคือหูเครดิตเจ้าของ แล้วก็เอาบัตร เอกสารใบเครดิตบูโรไปยื่นให้เวลาเขาไปกู้บ้านกู้รถกู้อิหยังก็ตามแต่นะคะ เขาเบิ่งเครดิตเราแล้ว เขาสิได้ประเมินหูว่าของเราอะ เครดิตเป็นจั่งใดเพราะว่าเสียสองร้อยมันสิได้คะแนนบูโรนำค่ะ แอปธนาคารออมสินนี้เช็คง่ายสุดละค่ะที่ลูกเต๋าให้ลูกค้าเช็ค เราได้ผลเร็วนำค่ะ แค่สิบห้านาทีก็ได้ผลแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญเด้อรับประกันได้เลยค่ะ คุณบ่ติดแท็กซิ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเครดิตบูโรแห่งชาติมาฝากใครอยากรู้ตัวเองนะคะ ใครอยากรู้เครดิตตัวเองก็ไปเช็คซะจะได้รู้ว่าตัวเองติดแบล็คลิสต์ติดอะไรไหม เพราะในข้อมูลเครดิตมันจะยืนยันรายละเอียดให้เราครบหมดเลยว่าเรามีผ่อนอะไรบ้างสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ ก็อยากได้รถแต่ยังไม่รู้ว่าเครดิตตัวเองก็ไปเช็คซะหรือว่าโทรหาลูกเต๋าก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนค่ะ